เพื่อนหนูไปเรียนทำเค้กมา มันขายเค้ก ก็เลยจะอุดหนุนแม่ช่วยเลือกให้หน่อย
ไม่เอาสักอันเราไปหาลากมีแต่ตัวน่ากลัวน่ากลัว
เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNG เฉียบ เฉียบ167โปรเมอร์ โอ้โหวันนี้ ตื่นเต้นที่ตื่นเต้นเป็นพิเศษเนี่ยนะครับเพราะว่าเราเปลี่ยนคนหาคลิปวิดีโอปกติเนี่ยนะครับผมสกายโพนะครับจะเป็นคนเคยเห็นหน้าสกายโพไหมอ่ะขึ้นรูปหน่อย ก็คือสั่งนะต้องขึ้นนะเปลี่ยนจากสกายโพนะครับผมมาเป็นพนักงานใหม่ในบริษัท พนักงานใหม่เนี่ยนะครับชื่อชัยโยชัยโยโห3ทีเขาเป็นคนคัดลิงก์นะครับผมมาใน part นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า part นี้จะฮาหรือเปล่าถ้าไม่ฮาโทษมันนะ <laughs> มากกว่า5เฉียบคือ MVP ชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันด้วยไป
โทษนะครับ เอ้าเฮ้ย
ไอ้โคจรนี่ใช่ปะ ขโมยหูฟังอะไร คือตาม โคจรเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำคลิปเลยอ่ะเฮ้ยผม love เขาจริงๆนะเว้ย The Willy Show ไม่ทำแล้วเดี๋ยวนี้เสียดาย FC นะคือรอวันหวนคืนจอ เฉียบเฉียบ เฉียบอะเราไปหาดู The Willy Show ใครที่ไม่เคยดูนะคุณพลาดนะจริงๆอ้าว
วันนั้นที่เดอะมอลล์โคราชกูจำได้เลย
อะไรอะ
10-1 พวกมันต้องคลานเข้ามาหามึงเพราะมึงแอบอยู่ใต้ท้องรถ
แม่มึงดูโน่นเนี่ยไอ้สุดนี่ว่ะวันนั้นพ่อมึงอ่ะ
วันนั้นที่เดอะมอลล์โคราชกูจำได้เลย 10-1 พวกมันต้องคลานเข้ามาหามึงเพราะมึงแอบอยู่ใต้ท้องรถ
แม่มึงดูโน่นเนี่ยไอ้สุดนี่ว่ะวันนั้นพ่อมึงอ่ะ
นึกว่าเก่งฮะที่ไหนได้แอบฮะ <coughs> แม่งกูไอเลย <coughs> เฉียบ เฉียบอะโอ้โหดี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 ต่อ
แม่ตอบหน่อย
อะไรอ่ะ
แม่
อันนี้คือรูปอะไรอ่ะ
แม่ตอบเป็นข้อความเสียงหน่อยข้อความมันอ่านไม่ได้
โอ้โหแม่โคตรดุเลย อะไรอ่ะ
มีอะไรจ้าลูกชายบอก
เพื่อนหนูไปเรียนทำเค้กมา มันขายเค้ก ก็เลยจะอุดหนุนแม่ช่วยเลือกให้หน่อย
ไม่เอาสักอันเราไปหาลากมีแต่ตัวน่ากลัวน่ากลัว
ช่วยอุดหนุนหน่อยเพื่อนมันเรียนมา ก้อนละ500เองแม่ เอาไหม ชอบอันไหน ตอบหน่อย
มึงจะซื้อไปให้ใครกินให้กูกินเหรอ มันขายที่อารันเหรอ กูไม่ชอบกินเค้ก ยิ่งหงุดหงิดกับแตงกวาอยู่มันให้แม่โอนตังกูโอนไม่เป็น
ก็ให้แม่เลือกไง แม่เลือกเค้กก่อน ชอบอันไหน
เอาแมว
แม่ชอบแมวตัวไหนเลือกแมวเลย
มีแต่ตัวไม่น่ากินเลยไม่มีแต่ตัวน่ากลัว เหมือนขี้ เอาเบอร์โทรศัพท์มาเดี๋ยวแม่จะลองโอนตังให้แกสิ
แม่ไม่เอาอันนี้เหรอ มันน่ารักนะมัน
แม่โอนให้แตงกวาได้แล้ว แม่โอนแบบพร้อมเพย์ ฉันเกลียดฟันมันฉันคิดว่าฟันมันน่าจะเป็นแมง โหพี่ให้แม่เอาความเป็นจริงไหม แม่ไม่อยากกินดูแล้วยิ่งเหลือตัวสิ่งเหลืองๆนี่มันยิ่งจะเหมือนขี้หนักไปใหญ่เลย
ปาดเฉียบ เฉียบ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  เฉียบมาครบหมดเลย ยังไม่ไหวจริงวะเนี่ย โอ้หนัก หนักมากอันนี้หนักแบบ หนักเลยอะนะ เวลาผมให้เฉียบเนี่ยผมให้ตามความรู้สึกที่ผมดูคลิปเลยนะครับวินาทีนั้นรู้สึกยังไงให้ไปตาม feel เลยนะคุณผู้ชมนะ ฝากสวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับผม ต่อ
ขอให้สนุก
รายการก็มาดิครับ
คอนเสิร์ตเรา และต่อไปนี้ ขอน้อมถวาย ถวายสังฆทานแล้ว
พี่แจนแม่งเหมือนทุกคนอะยกเว้นตัวเองอะ เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะไอโพตกงานแล้วมั้ยไอโพอะ อ้าวโอ้ย
รัฐ
อะไรอะ
วันก่อนมึงถ่ายใครลงไอจีวะ
อ๋อแฟนใหม่กูเองอะ
เฮ้ยหน้าตาเป็นไงวะ
ก็ผมสั้นใส่แว่น รู้สึกจะมีลูกแล้วแหละ ลูกชายสองคน
ฮะ
คนหนึงใส่แว่น
ฮะ
ตัดทรงมันเล็ตอะ
ฮะ
รู้จักเปล่าวะบอส
เดี๋ยวก่อนนะ
แม่กูว่าไว้
นั่นแม่นายเหรอเพื่อน เฉียบ เฉียบดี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 โอ้ย แม่งปวดแก้มไปหมดเลย
เอา รับแล้วสวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ
เขาไลฟ์สดเหรอ
ชื่อน้องบูบี้ค่ะ
น้องบูบี้
น้องบูบี้
น้องบูบี้น้องบูบี้เหรอ
ว่ายังไงครับ
มีเรื่องมาเล่าค่ะ
ขำอะไรวะ
พี่เนทขำ พี่ยิ้มทำไมคะ
ว่ายังไงครับ
ไม่ไหวแล้ววะ
พี่เนทขำทำไมคะ พี่เนทอย่าขำสิคะ มึงกูจะขีดให้
ไอ้เหี้ย พ่อไอ้เหี้ยป่าไม่ไหวแล้วไอ้ หายใจไม่ทันมันเลย ไอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะ สี่เฉียบ เฉียบเฉียบเฉียบ โอ้น้ำตาไหลเลยอ่ะน้ำตาไหลจริงๆอ่ะแป๊บนึง โอ้ยทำไมมีขี้ตาด้วยวะ ขี้ตาอย่างหูแหวน ตา อะไรวะเนี่ย บนฟ้ามันมีอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ พี่ครับ เขาไม่ได้ชี้ขึ้นฟ้าฮะเขาให้ตีพี่ครับผม สภาพ เจี๊ยบ อะไรวะเนี่ย
ผม
มาแล้วตัวนี้
มันก็เป็นได้แค่ดอกฟ้า
ฮะ
จะไปคู่ควรอะไรกับหมาวัดอย่างเธอ
ฮะ หล่อเหลือเกินไอ้เวน อย่าดออย่าดอ หล่อหล่อเหลือเกินพ่อ อย่าเด้อมึงออกเพลงจริงๆจังสักเพลงนะกูอุดหนุนเลยนะกูพูดจริงอะเนี่ย
เธอช่างงามกว่าใคร พูดจากใจไม่ได้แกล้งอำ
อำกูเหอะมึงอำกูให้ตายเลย
ยิ่งกว่านางในฝันไม่มีถ้อยคำจะอธิบายยอมให้ได้หมดตัว
ยอมแล้วกูยอมมึงแล้ว เฉียบ เฉียบอ่ะไม่อยากไปขัดความฝันเด็กมันนะเด็กมันมีฝันนะสนับสนุน ฝันเด็กมันไปนะครับคุณผู้ชม แล้วเหมือนด้วยนะ เราไม่ได้แบบบูบี้อะไรนะคุณผู้ชมนะคือก็ FC คุณแก้วอยู่แล้วอะไร ขออนุญาตเลยอะ เฉียบ นี่เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้นะโฮมฮอปอะนะ อะไรอะเบอร์รี่เหรอ เอาลิ้นแตะๆพอแล้ว ผลไม้อย่าไปรีบกัดนะครับบางทีมันมียางอะไรอย่างเงี้ยฝาดปากได้นะครับผมอย่าลืมล้างก่อนด้วยเดี๋ยวพวกคงพวกขนอะไรอย่างเงี้ย เจี๊ยบ โอ้ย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 เธอบอกเธอชอบสไปเดอร์แมน นั่นคือกูฮะ เจี๊ยบ ต่อ
เพิ่มพลังอีกหน่อย
คนที่ดื่มน้ำเพื่อลดน้ำหนัก
อย่ายอมแพ้อีกนิดนะ เย่หมดแล้ว
น้ำอะไร
อารมณ์ เพิ่มพลังอีกหน่อย อย่ายอมแพ้อีกนิดนะ เย่หมดแล้ว
น้ำอะไร
อารมณ์ เพิ่มพลังอีกหน่อย อย่ายอมแพ้อีกนิดนะ เย่หมดแล้ว
น้ำอะไร
อารมณ์
เสียงเขาว่าอัดลมอ่ะโคตรสิ้นหวังเลย เฉียบ เฉียบอ่ะเหมือนกูเลยวันๆก็แดกกับน้ำอัดลมสภาพ อย่างนี้ไง ต่อกินอะไรอ่ะลูก
หมด
ไม่อร่อยเลย
หมด
เฉียบ โทหนู เมื่อเพื่อนผู้ชาย10 คนขอมาทำงานกลุ่มที่ห้อง
มันไม่ได้เจ็บตรงนี้หรอกครับ แต่มันเจ็บตรงนี้
เจ็บที่หลังฮะ ที่หลังบริเวณกลางหลังเนี่ยเพราะว่าคือ การทำงานกลุ่มและถ้ามีเพื่อนที่กินแรงไม่ช่วยงานเราเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเราแบกทุกอย่างเนี่ยไว้ที่หลังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะปวดบริเวณหลังพอได้ปะโพ เหลืองพอแล้วฮะอย่าให้ถึงขั้นติดแดงเลย เจี๊ยบ
ขี้เหล้าสามช่า
ไอ้ มุกแบบนี้ไม่ได้ดูนานแล้วเนี่ย
平治茶。
パパケコキナシワエヤカボクニビテジャナナマクナハユシシボハカダチャバシチャサバボマクマクホトマクチュ。
เฮ้ยพอนะ พอนะ ว่าไม่ได้นะ น่ารักน่ารักเจี๊ยบ อุ้ย อุ้ยพี่ เกินพี่ชาย ใครจะแดกก็แดกเหอะฮะ เฮ้ยแต่อันเนี้ย คือ จริงเหรอเชี่ยเขาทำกับข้าวกันจริงเหรอแบบเนี้ย เช็ดคก น้องผมเคยพูดว่าพี่ปิมคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยมันต้องลองทุกอย่างพี่กูขอไม่ลองคนนึงละฮะ เฉียบ เฉียบอะกูขอผ่านนะงานเนี้ย ไอ้เกมนี้ผมเคยดูแล้ว
ตอนเมียไม่มีทำไมไม่
เป็นลูกโป่งสไปเดอร์แมน
เจอ ให้พี่ต้องปลื้ม
ผมเคยดูแล้วนี่ผมเคยดู เฉียบ ต่อ อะไรอ่ะ
โอ
หมา
้ บุฟเฟ่ต์เนาะมึง คักแท้วะ
อย่าว่าน้อง โอ้โหแต่ก็บุฟเฟ่ต์จริงนะดูดิ
โอ้ บุฟเฟ่ต์เนาะมึง คักแท้วะ
กูกำลังนัวเลยนุช เจี๊ยบ น่ารักดีน่ารักดี อ๋อจืดจางนี่ใช่ไหมอ๋อวิธี move on บักจืดจาง ถึงแฟนเก่า อกหักควรทำยังไง ทำไมอ่ะ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นเพื่อน เดี๋ยว ไอ้เชี่ยโยอย่ามึงเสี่ยงเยอะไปนะกูว่า หนังโอเอ๋ฮะหนังโอเอ๋คือหนังที่คุณจืดจางเขา search เนี่ยนะครับเป็นหนังที่ผู้ชายร้องไห้แล้วก็ผู้ชายคนนึงเนี่ยโอก็เลยชื่อหนังโอเอ๋ได้เนอะอันเนี้ย เฉียบ เฉียบสภาพ ฮะ เชี่ยเหมือนจังวะ เชี่ยเหมือนจังวะไอ้เชี่ยเดี๋ยวมึงแดกหมาเข้าไปไหมเนี่ย เชี่ยเหมือนใช่ไหมเฉียบเหมือนไป แกล้งแฟนเหรอ หาเรื่องตาย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเชี่ยเรามีคนมีพลังวิเศษเหรอวะเนี่ย ไอ้เหี้ยในโลกมันมีคนมีพลังวิเศษด้วยเหรอวะ1 2 3 4เช็ดโคกนี่โดนจนชินเลยเหรอ ถ้าจะโดนบ่อยอะ เฉียบ อะไรอะ ฮะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยแม่งหลบยังไงวะให้เปียกทั้งหน้าเลย หลบยังไงวะ หลบยังไงอะ เฉียบวะดีดีดี ASMR ฟินฟิน อะไรโมจิเหรอ ใช่ละถ้าร้อนๆอย่างเงี้ยโมจิ โอ้ย เอา อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ย เจ็บ
แน่ใจหรือเปล่า บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่เมืองเลยครับ
อ๋ออยู่เลย
เมืองเลย
เมืองเลย
คนใดหรือเปล่าวะเนี่ยมีบัตรประชาชนไหม
ไม่ได้มาอีสานครับ
เมืองเลยอยู่ภาคไหน
ภาคใต้ครับ
เมืองเลยอยู่ภาคใต้
เฮ้ยเดี๋ยว
บอกมันร้องเพลงชาติดิร้องเพลงชาติได้ไหม
ร้อง เพลงชาติดิ
ร้องเพลงชาติให้กูฟัง
คนไทยต้องร้องเพลงชาติได้
เออเพลงชาติไหนเนี่ย เอ้า ร้องให้ฟังหน่อย
เรียนกันมาตั้งแต่เด็ก
ประเทศไทยอยู่ที่ใจ
ฮะ
หาเชียงวัว ไทยเป็นยิ่ง
เฮ้ย
ไทยไม่รักสงบ
ว้า
ถูกต้องแต่ถึงลบไปขาด
เออ
จะไม่ให้ละงัว มันมองเห็นหาสุรีทะเลก็ไป
เฮ้ยมีทะเลกูก็จะไปอ่ะ
เล่นได้อยู่
ปีกไปเหมือนเนี่ย
จับเลยฮะ จริงๆอ่ะพี่แกน่าจะเกมตั้งแต่เลยมันอยู่ภาคใต้แล้วฮะ เฉียบครับโอเคครับผมวันนี้นะหอมปากหอมคอเป็นไงมั่งกับการคัดคลิปวิดีโอนะครับของชัยโยก็ลองคอมเมนต์บอกกันผ่านหรือไม่ผ่านก็หวังให้เพื่อนๆมีความสุขนะแล้วก็หัวเราะนะครับคลายเครียดไปกับรายการเฉียบเฉียบเจอกันอาทิตย์ต่อไป